หอพักชาย โอ้ หอพักชายมันอยู่ตรงนี้ พลศึกษา พละเหรอ แบบนี้ พล นี่อ่านว่าพละ <laughs> หนูนี่อ่านผิดบ่อยเหลือเกินนะ อ๋อ นักศึกษา ผู้สาวผู้บ่าว คณะครุศาสตร์ ครุศาสตร์
ครุศาสตร์
ครุ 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 เขาเอิ้นว่าคะลุ คือบ่เอิ้นครุ <laughs> ครุศาสตร์นี่คือเฮียนเกี่ยวกับหยัง ไปเขาค้อกันจ้า สวัสดีค่ะ สบายดีจ้า ตอนนี้น้องมาฮอดเพชรบูรณ์แล้วเนาะ และตอนนี้น้องก็อยู่ที่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏที่เพชรบูรณ์ มื้อนี้น้องสิพาทุกคนมาเลาะเบิ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งนำกันเลย ตอนนี้น้องขี่เข้ามาด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏแล้ว มื้อนี้น้องมานี่เป็นมื้อวันพฤหัส เดือน 8 บ่ฮู้ว่ามหาลัยอยู่นี่เพิ่นพักคือข้าราชการบ่ ที่ว่าพัก 6 มื้อ เฮาขี่เข้ามาในสำนักงานอธิการบดี อาคารเฉลิมพระเกียรติ ฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปี โอ้โห เสาใหญ่มาก มันจักชั้นเนาะนี่เนาะ โอ้โห อันนี้เป็นที่อีหยังเนาะ ฟุตบาทที่มีอันนี้ร่ม ที่เดินวะนี่ ที่เดินยังมีร่ม โอ้โห จะหรูไปไหน โอ้ ทางนี้เป็นคณะครุศาสตร์ ครุศาสตร์
ครุศาสตร์
ครุ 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 เขาเอิ้นว่าคะลุ คือบ่เอิ้นครุ <laughs> ครุศาสตร์นี่คือเฮียนเกี่ยวกับหยัง ເຈົ້າບໍ່ຮູ້? ບໍ່ໝັ້ນໃຈ. ນ້ອງຢາກຮູ້ຄະນະຄະລຸສາດເພິ່ນຮຽນກ່ຽວກັບຫຍັງ? FC ຜູ້ໃດຮູ້ຄອມເມັນມາບອກນ້ອງແດ່ເດີ້. ຕຶກອີ່ຫຍັງອັນນັ້ນນ່ະ? ຮູບຊົງຄືເປັນແສກດາວ ບໍ່ຮູ້ວ່າສີ່ແຈຫຼືຫ້າແຈ. สวย สถาบันภาษา โอ้โห ตึกนี้ที่เฮาเห็น ตึกที่เป็นอาคารที่เพิ่นเรียนภาษาและคอมพิวเตอร์ เพิ่นเรียนภาษา โอ้โห มีทุกภาษาเลยเหรอ กองพัฒนานักศึกษา กองพัฒนานักศึกษานี่ พัฒนานักศึกษายังไงอะ โอ้โห ຕົ້ນໄມ້ກໍຫຼາຍຄືກັນເດ້ນີ້ເນາະ ມີແຕ່ຕົ້ນໃຫຍ່ໆ. ຊ່ວງນີ້ຍາມຝົນຫຍ້າກະຂຶ້ນ. หอพักชาย โอ้ หอพักชายมันอยู่ตรงนี้ ขี่มาได้สักพัก เฮาก็มาหอพักชายแล้ว หอพักหญิงนะ โอ้โห หอพักหญิงก็ต่อมาเลย ทางเข้าต่อมาเลย หอพักหญิง หอพักหญิง หอพักชาย อันนี้เป็นร้านอาหาร
ฝั่งนี้เป็นบ้านพัก เดี๋ยวตรงชนเลยครับ
คณะครุศาสตร์ เขาเรียนเกี่ยวกับอะไรนะเนี่ย คณะครุศาสตร์ ตึกนี้ด้านหน้าสวยสวยเนาะ ตอนนี้น้องเข้ามาที่มหาลัยนี่ ก็เป็นเวลา 10 โมง ก็เข้าเที่ยงแล้วนะ 10 โมง 13 นาที เวลาก็ใกล้เข้าเที่ยงแล้ว แต่น้องก็ยังบ่เห็นนักศึกษาเพิ่นอยู่แคมทาง ຍັງບໍ່ເຫັນນັກສຶກສາຈັກຄົນທີ່ແບບຍ່າງແຄມທາງອີ່ຫຍັງ ຂີ່ລົດໄປຂີ່ລົດມາ ຫຼືວ່າເວລານີ້ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່. คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ว้าว แต่ว่ารถจอดในนี้เยอะ หรือว่าเป็นรถอาจารย์ โอ้โห เอี้ยวกลับแล้ว ทางนี้ไปก็บ่เห็นตึกแล้วนะ มีแต่ทางไป ນ້ອງບໍ່ຮູ້ວ່າມີຕຶກ ແຕ່ເຮົາອຽວກັບເນາະ ອຽວກັບມາເບິ່ງອີກຝັ່ງໜຶ່ງ. ຕຶກນີ້ຕຶກຫຍັງ? ໂອ້ຍ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ ຄະນະวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ວ້າວ ຄົນຄືຊິມາຮຽນຄະນະນີ້ຫຼາຍ. ທາງໄປໃສນໍນີ້ກະ? โอ้โห อันนี้ ตรงนี้เป็นบ้านพักครูเด้อทุกคน ເປັນເຮືອນ ເຮືອນເປັນຫຼັງເປັນຫຼັງເລີຍ. ຢາກຮູ້ເດ້ວ່າບ້ານພັກ ບ້ານໜຶ່ງ ເຮືອນຫຼັງໜຶ່ງນີ້ ເພິ່ນໃຫ້ຄູເຂົ້າພັກຈັກຄົນ? ເພິ່ນກໍປຸກໃຫ້ເປັນຫຼັງເປັນຫຼັງເນາະ ບ້ານພັກອະທິການບໍດີ. โอ้โห โอ้ มีรถใหญ่มาจอดด้วย น่าจะจอดนานแล้วนะ ขี้เมี่ยงขึ้นแล้ว ອ້າວ ມີໂຮງຮຽນອະນຸບານນຳບໍ? ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน ມີໂຮງຮຽນອະນຸບານໃນມະຫາໄລ ແຕ່ບໍ່ເຫັນເດັກນ້ອຍເນາະ. ສວຍແນວນີ້ ຮຽນຢູ່ບໍ ຫຼືນອນສວຍລະ? ขยะแยก อันนี้เป็นสนามกีฬาບໍ ของมหาลัยเหรอ? ว้าว อ๋อ นี่ เราเห็นแล้ว เราเห็นแล้ว เราเห็นนักศึกษาแล้ว อยู่ในพลศึกษา
พละ พละ
พละเหรอ แบบนี้ พล นี่อ่านว่าพละ <laughs> หนูนี่อ่านผิดบ่อยเหลือเกินนะ อ๋อ นักศึกษา ผู้สาวผู้บ่าว หอประชุมประกายเพชร หอประชุม ตรงนี้เป็นหอประชุม หรือว่าเป็นหอประชุมใหญ่ของมหาลัยเลยเนาะ วิทยาลัยแม่นบ่ บ่แม่นมหาลัย
มหาวิทยาลัยราชภัฏ
มหาบ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏ หอประชุม โอ้โห เดี๋ยวเราเอี้ยวไปทางนี้ไหม เดี๋ยวเราลองเอี้ยวเข้าซอยนี้ ซอยนี้มีอีหยัง
มอเตอร์ไซค์จอดเยอะอยู่นะ แสดงว่า
ทางนี้นี่ ทางนี้ขี่เข้ามาทางนี้มีมอเตอร์ไซค์จอดเยอะนะนี่ นี่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนี้ แปลว่าเขาเข้ามาเรียนในตึกแถวนี้ ห้ามจอดตลอดแนว ตึกอะไรอ่ะ อาคาร 2 นิติศาสตร์
คณะนิติศาสตร์
กฎหมายใช่ไหม โอ้โห หนุ่มสาวกฎหมาย สาขาวิชาการพัฒนาสังคม ทางนั้นก็ โอ้ โอ้ ผู้สาว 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 ตรงนี้ก็จะเห็นเขาตัดหญ้า รักชาติยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็เป็นทางออกแล้วนะคะ เอา ขี่ไปขี่มานี่เพลินเกิน ถึงทางออกแป๊บเดียวเอง เอา กำลังดูเพลินเลย เดี๋ยวหลังจากนี้นี่น้องก็จะเดินทางไปเขาค้อต่อ ซึ่งที่พักน้องนี่ก็อยู่ที่ ก่อนที่น้องจะเดินทางไปเขาค้อนะคะ ก็คือ ทางไปของน้องนี่ผ่านมหาวิทยาลัยราชภัฏ น้องก็เลยแวะเข้ามาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนำกัน แต่ว่าก็ยังบ่เห็นนักศึกษาเนาะ บ่ฮู้ว่ามื้อนี้นี่ นักศึกษาส่วนหนึ่งอาจจะพักบ่ หยุดเรียนชั่วคราวบ่ หรือยังไง หยุดเรียนชั่วคราวนี่ว่าอาจจะพักอีหยังสักอย่างเนาะ เพราะว่ามื้อนี้นี่บ่ค่อยเห็นนักศึกษาหลายเลย ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เขาค้อนะจ๊ะ ไปเขาค้อกันจ้า